จากที่เราไปเรียนรู้สัญลักษณ์ของตัวเองและสัญลักษณ์ของเพื่อนๆแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเอาแบบฝึกหัดเล่มนี้ออกมาก่อน เล่มเดิมเลยเล่มเมื่อวานนะคะ แบบฝึกหัดเล่มนี้ ตัวเด็กนะคะ ตัวเด็กแล้วลูกเปิดหน้าที่2นี่หน้าที่เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรลูก รูปเค้กวันเกิดใช่รูปเค้กวันเกิด ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีเทียนให้สัมพันธ์กับอายุ และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมอ่ะสมมุติว่า เอาน้องอะไรดีนะ เอาน้องอะไรดีคะลูก อ่ะสมมุติน้องขวัญข้าว สมมุติน้องขวัญข้าวเนี่ยอายุ4 ขวบ น้องขวัญข้าวก็ต้องระบายเทียนกี่แท่งคะลูก กี่แท่งคะใช่ถูกต้อง4แท่งอันไหนลองนับซิ4แท่งแค่ไหนนะ ช่วยกันนับ1 2 3 4ต้องระบายกี่แท่งคะ เราก็ระบายเทียน4แท่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนอายุของตัวเองลงไปด้านล่างในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ สมมุติเป็นน้องเอ๋ยถ้าน้องเอ๋ยเนี่ยอายุ5 ขวบและน้องเอ๋ยอายุ5 ขวบน้องเอ๋ยก็ต้องระบายเทียนทั้งหมดกี่แท่งคะลูก กี่แท่งคะ5แท่งใช่ไหมเก่งมากเลย ให้นักเรียนนะคะระบายสีเทียนตามจำนวนอายุของเด็กๆแล้วก็ให้เขียนอะไรคะเขียนตัวเลขของตัวเองลงบนด้านล่างทำได้ไหมคะลูกทำได้ไหมคะ ง่ายง่ายมากเลยใช่ไหมอุ้ยเก่งมากเลยง่ายมากๆนะคะ ทำเสร็จแล้วมาดูในแบบฝึกเล่มนี้บ้างชุบ เล่มนี้ อันนี้เป็นใบงานนะคะใบงาน เปิดใบงานที่2นี้เลยนะคะเปิดใบงานที่2เป็นใบงานคณิตศาสตร์นะคะหมุยสัมพันธ์กับอายุของเด็กๆเมื่อกี้เลยอายุ5 ปี 4 ปีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวเลขเหมือนกันอันไหนเด็กๆลองมานับดาวสิคะนับดาวดาวมีเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันที่มีจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะเช่นดาวเอาเด็กๆลองนับดาวซิว่าดาวมีทั้งหมดกี่ดวงคะไหนช่วยคุณครูนับหน่อยลูก1 2 3 4 5เก่งมากเลยเอ๊ะดาวมีทั้งหมด5ดวงแล้วด้านนี้ล่ะอันไหนมี5นะลิง อะไรเงี้ยแตงโมแตงโมเป็นซีกหรือว่าขนมปังมี5นะคะลูกอันไหนเด็กๆลองนับซิเอาลองนับลิงก่อน1 2 แล้วก็3ใช่ไหมคะลูกเท่าดาวไหมอ๋อไม่ใช่ยังไม่ใช่อันไหนดีนะเอาลูกลองนับขนมปังบ้าง 1 2 3 4 5อุ้ย5เท่ากันไหมคะลูกเท่ากับอะไรคะเท่ากับอะไรนะอ๋อเท่ากับดาวใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำไมเลยโยงเส้นจากดาวนะคะโยงมาหาขนมปังใช่ไหมคะลูกอ่ะโยงจากดาวมาหาขนมปังมาทำพร้อมคุณครูดีกว่าเนาะโยงจากดาวมาหาขนมปังปึ๊บปึ๊บ นี่แบบนี้ดาวมี5ดวงขนมปังก็มี5ชิ้นใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเด็กๆลองนับเองได้ไหมคะลองนับเองได้ไหมลูก อ้าวเก่งมากเลยบางคนตอบว่านับได้ครับนับได้ค่ะใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอดูการบ้านของเด็กๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะรอดูการบ้านของเด็กๆนะเดี๋ยวใครทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเนี่ยถ่ายภาพนะคะลงในอัลบั้มให้คุณครูเลยใครจะถ่ายภาพคู่กับผลงานก็ได้นะคะหรือว่าใครจะถ่ายภาพผลงานของตัวเองมาก็ได้อย่าลืมคุณครูแจกสัญลักษณ์ไปให้แล้วเมื่อวานคุณครูลืมบอกใช่ไหมคุณครูแจกสัญลักษณ์ไปให้แล้วให้เด็กๆเนี่ยนำสัญลักษณ์ติดกาวนะคะแล้วก็มาติดตรงมุมบนขวามือตรงนี้นะคะลูกตรงนี้ติดสัญลักษณ์ด้วยนะคะคุณครูจะรอดูการบ้านของเด็กๆนะคะลูก วันนี้มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีวิชาภาษาอังกฤษต่อนะคะ